พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า โรมบทที่ 5 ถึง 8 แก่นของพระคัมภีร์ สัปดาห์ที่ 2 ผลลัพธ์ของการที่เราได้รับการโปรดให้ชอบธรรม การรับสุขพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์ในพระคริสต์ผู้เป็นชีวิตของเรา ข้อพระคัมภีร์ โรมบทที่ 5 ข้อ 1 ถึงข้อ 11 วันพฤหัสบดี เลขโรมัน 3 ในขอบเขตแห่งพระคุณเรามีพระเจ้าเป็นการโอ้อวดและการโลดเต้นยินดีของเรา เพื่อเราได้รับสุขและชื่นชมยินดี การโอ้อวดในพระเจ้ายังเป็นการโอ้อวดในความทุกข์ลำบากด้วย เพราะรู้ว่าความทุกข์ลำบากก่อให้เกิดความอดทน ความอดทนก่อให้เกิดความเชี่ยวชาญ ความเชี่ยวชาญก่อให้เกิดความหวังใจ อาราบิก 1 อันที่จริงความทุกข์ลำบากคือการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระคุณ และเป็นการเยี่ยมเยียนที่หวานชื่นของพระคุณ การปฏิเสธความทุกข์ลำบากก็คือการปฏิเสธพระคุณ ซึ่งก็คือพระเจ้าในฐานะที่เป็นส่วนของเราเพื่อการรับสุขของเรา ส่วนใหญ่แล้วพระคุณมาเยี่ยมเยียนเราในรูปแบบของความทุกข์ลำบาก โดยการที่พระเจ้าทรงทำให้สรรพสิ่ง ในเล็บทุกคน ทุกเรื่องราว ทุกสถานการณ์ ทุกสภาวะแวดล้อม และทุกสภาพแวดล้อม ร่วมมือซึ่งกันและกันเพื่อเราได้รับประโยชน์ คือเพื่อให้เราได้รับพระคริสต์มากขึ้น ให้พระองค์ถูกกระทำเข้าสู่ในตัวเรา เพื่อเราจะถูกเปลี่ยนแปลงโดยระบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า และถูกถอดแบบตามพระฉายาของพระคริสต์ และเพื่อให้เราถูกนำเข้าสู่ฐานะแห่งบุตรอย่างครบบริบูรณ์ สัปดาห์ที่ 2 วันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โรมบทที่ 5 ข้อ 3 ถึงข้อ 4 และมิใช่เท่านั้น แต่เราทั้งหลายยังโอ้อวดในความทุกข์ลำบากด้วย เพราะรู้ว่าความทุกข์ลำบากก่อให้เกิดความอดทน ความอดทนก่อให้เกิดความเชี่ยวชาญ ความเชี่ยวชาญก่อให้เกิดความหวังใจ โรมบทที่ 5 ข้อ 11 และมิใช่เท่านั้น แต่เรายังโอ้อวดในพระเจ้า โดยองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราด้วย เมื่ออยู่ในขอบเขตแห่งพระคุณเราจึงโอ้อวดในพระเจ้า ศัพท์ในภาษากรีกที่แปลว่าโอ้อวด โดยหมายถึงการโอ้อวดและโลดเต้นยินดี ซึ่งหมายถึงชื่นชมยินดีและภาคภูมิใจ ขณะที่เรายืนอยู่ในขอบเขตแห่งพระคุณ และเดินอยู่บนหนทางแห่งสันติสุข เราย่อมโอ้อวด โลดเต้นยินดี และภาคภูมิใจในพระเจ้าของเราเสมอ กรณีนี้ก็หมายความว่าเรารับสุขพระเจ้านั่นเอง พระเจ้าทรงเป็นส่วนของเราเพื่อเรารับสุข พระเจ้าที่เรามีอยู่นั้นเป็นพระเจ้าที่ให้เราโอ้อวด โลดเต้นยินดี และภาคภูมิใจในพระองค์ได้ สิ่งที่เราเป็นตามธรรมชาตินั้นจำเป็นต้องถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ เปลี่ยนแปลงและถอดแบบ ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงยอมให้ความทุกข์ลำบากและการทนทุกข์บางอย่างเกิดขึ้น เพื่อเราได้รับประโยชน์ เรื่องนี้ถูกเปิดเผยไว้ในโรมบทที่ 8 ข้อ 28-29 อย่างชัดเจน ในที่นั้นบอกเราว่า พระเจ้าทรงให้สรรพสิ่งร่วมมือซึ่งกันและกัน เพื่อให้ผู้ที่รักพระองค์ได้รับประโยชน์ เพื่อเราจะได้ถอดแบบตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์ ดังนั้นความทุกข์ลำบากและการทนทุกข์จึงมีไว้เพื่อเราได้รับการเปลี่ยนแปลง เราทุกคนล้วนชื่นชมต่อสันติสุข พระคุณและสง่าราศี แต่ไม่มีใครชอบความทุกข์ลำบาก เลือกอ่านข่าวสาร อันที่จริงความทุกข์ลำบากก็คือการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระคุณ พร้อมด้วยความอุดมสมบูรณ์ทั้งปวงของพระคริสต์ กรณีนี้ก็คล้ายกับการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้าในพระเยซู หากดูอย่างผิวเผิน พระองค์ก็คือเยซูผู้เป็นมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น แต่จริงๆแล้วพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ถ้าดูอย่างผิวเผิน สภาพแวดล้อมของเราก็คือความทุกข์ลำบาก แต่จริงๆแล้วนั่นคือพระคุณ ทั้งความรัก พระคุณ สันติสุข ความหวัง ชีวิต และสง่าราศี ทั้ง6เรื่องในโรมบทที่ 5 พร้อมด้วย3พระภาคแห่งฐานันดรความเป็นพระเจ้า ล้วนเหนือล้ำกว่าความทุกข์ลำบากทั้งสิ้น อย่างไรก็ดี ความทุกข์ลำบากก็คือการมาเยี่ยมเยียนแห่งพระคุณ ถ้าเรากล่าวว่าสิ่งที่เราชื่นชมคือพระคุณไม่ใช่ความทุกข์ลำบาก นั่นก็เหมือนกับการกล่าวว่าเรารักพระเจ้าแต่ไม่รักพระเยซู ทว่าการปฏิเสธพระเยซูก็คือการปฏิเสธพระเจ้า ทำนองเดียวกัน การปฏิเสธความทุกข์ลำบากก็คือการปฏิเสธพระคุณ เหตุใดพระเจ้าจึงทรงแปรสภาพเป็นรูปธรรม นั่นก็เพราะพระองค์ทรงต้องการที่จะมาหาเรา การแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้า คือการมาเยี่ยมเยียนด้วยพระคุณของพระองค์ เราทุกคนย่อมรักการมาเยี่ยมเยียนของพระเจ้าในลักษณะนี้ ถ้าเรารักการมาเยี่ยมเยียนของพระองค์ เราก็ต้องรักการกลายเป็นเนื้อหนังของพระองค์ พระคุณและความทุกข์ลำบากก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน ความทุกข์ลำบากคือการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระคุณที่มาเยี่ยมเยียนเรา แม้เรารักพระคุณของพระเจ้า แต่เราก็ต้องจุมพิตความทุกข์ลำบาก ซึ่งเป็นการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระคุณ เป็นการมาเยี่ยมเยียนที่หวานชื่นแห่งพระคุณด้วย หลายคนไม่ชอบกางเขน เพราะกางเขนคือการทนทุกข์ เป็นความทุกข์ลำบาก แต่มาดามกายอนกลับจุมพิตกางเขนทุกครั้ง และยังเฝ้าคอยให้กางเขนมาถึงมากขึ้น เพราะเธอตระหนักว่ากางเขนย่อมนำพระเจ้ามาให้แก่เธอ เธอยินดีต้อนรับกางเขน เพราะเมื่อเธอมีกางเขน เธอก็มีพระเจ้า ความทุกข์ลำบากคือกางเขน ส่วนพระคุณคือพระเจ้าที่เป็นส่วนของเรา ซึ่งมีเพื่อการรับสุขของเรา พระคุณนี้มาเยี่ยมเยียนเราในรูปของความทุกข์ลำบากเป็นสำคัญ ประสบการณ์ที่มีต่อความทุกข์ลำบากย่อมก่อให้เกิดความอดทน ความอดทนนั้นเหนือกว่าความอดกลั้น ความอดทนเป็นผลผลิตของความอดกลั้นบวกการทนทุกข์ ไม่มีใครที่เกิดมาพร้อมกับความอดทน แต่ความอดทนนั้นก่อกำเนิดขึ้นมาโดยการทนทุกข์ที่มีต่อความทุกข์ลำบาก กระทั่งในเรื่องเล็กน้อยที่อยู่ในชีวิตเราก็อาจมีประสบการณ์ต่อความอดทนนี้ได้ เรื่องเล็กน้อยอีกเรื่องหนึ่งที่ข้าพเจ้าไม่ชอบ ก็คือการนัดกับใครแล้วเขามาสาย แม้ความล่าช้าอย่างนั้นจะเป็นการทนทุกข์สำหรับข้าพเจ้า แต่ก็ช่วยให้ข้าพเจ้าได้รับมาซึ่งความอดทน หลังจากที่เราได้รับการไถ่แล้ว เราก็ถูกนำเข้าสู่ขั้นตอนแห่งชีวิตที่ยาวนาน บางครั้งการอยู่ในขั้นตอนนี้อาจจะไม่สะดวกสบายนัก แต่พระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่งที่จำเป็นต่อเรา เพื่อพระองค์จะทรงทำให้ขั้นตอนของพระองค์สำเร็จครบถ้วนในตัวเรา พระองค์ทรงทราบว่าคริสตจักรท้องถิ่นใดที่เราควรไปร่วม และพี่น้องคนใดควรเป็นผู้นำพาในคริสตจักรนั้น พระองค์ยังทรงรู้ว่าภรรยาหรือสามีคนไหนดีที่สุดสำหรับเรา และเราควรมีลูกกี่คน นอกจากนี้พระองค์ทรงทราบว่างานและนายจ้างแบบใดที่จำเป็นต่อเรา พระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งที่เราจำเป็นต้องมี เพื่อทำให้ขั้นตอนแห่งชีวิตนี้สำเร็จลุล่วง ขั้นตอนที่อยู่ในชีวิตนี้ถูกบ่งชี้ไว้ในโรมบทที่ 8 ข้อ 28 ซึ่งกล่าวว่า เราทั้งหลายรู้ว่าสรรพสิ่งร่วมมือซึ่งกันและกัน เพื่อผู้ที่รักพระเจ้าได้รับประโยชน์ คือผู้ที่ถูกเรียกมาตามพระประสงค์ของพระองค์ คำว่าสรรพสิ่งที่กล่าวถึงในข้อนี้ ครอบคลุมถึงมนุษย์ เรื่องราว และสิ่งของทุกอย่าง เลือกอ่านค้นคว้าบทเรียนชีวิตโรมตอนที่ 9